ต่างชาติแห่ลงทุนพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น นายวีริศ อัมรปาน ผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.เปิดเผยว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กนอ.มียอดขายและเช่าพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมจำนวน สองพันสิบหก ไร่ เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ หกสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ที่ สองพัน ไร่ เพราะกนอ.ได้ปรับเป้ายอดขายและเช่าที่ดินในช่วง หก เดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากมีการเปิดประเทศค่ะ ดังนั้นจึงส่งผลให้มีนักลงทุนต่างชาติเดินเข้ามาชมพื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น รวมทั้งยังเป็นผลจากความเชื่อมั่นในโครงการขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานหลักในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ซึ่งทั้ง สี่ โครงการมีความก้าวหน้าในการก่อสร้าง รวมถึงแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่ปรับตัวดีขึ้น ทำให้นักลงทุนตัดสินใจจอง ซื้อเช่าที่ดินในนิคมอุตสาหกรรม ทั้งนิคมอุตสาหกรรมร่วมดำเนินงาน และนิคมอุตสาหกรรมที่กนอ.ดำเนินการเองค่ะ ทำให้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงได้ตั้งเป้ายอดขายและเช่าพื้นที่ไว้ที่ สองพันห้าร้อย ไร่ โดยคาดการณ์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยและปัจจัยบวกจากทิศทางการเคลื่อนย้ายการลงทุนที่เกิดขึ้นทั่วโลกค่ะ โดยปัจจุบันกนอ.มีพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ มีมูลค่าการลงทุนสะสม ห้าจุดห้าเก้า ล้านล้านบาท มีโรงงานในนิคมอุตสาหกรรม สี่พันแปดร้อยหกสิบสี่ โรง และมีการจ้างงานรวม เก้าแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบสอง คนค่ะ